สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ายายศิริพรเลิกงานมาห้าโมงครึ่งสวัสดีฮอดบ้านหกโมงกว่าพี่น้องเบิ้งวันผีหลอกนะคะ ทุกคน <laughs> คนหลายหลาย <laughs> บ้านยายศิริพรเป็นบุญพี่น้อง บุญผีหลอกนึกว่าหลายคักหลายเนี่ยคนแม่เบิ่งไทยเบิ่งพี่น้อง บุญฝรั่งเศสพี่น้องจ้าวันผีหลอก มีฮอดมามีพี่น้องนะ <laughs> มีทุกรูปแบบจ้าเบิ่งพี่น้องมีหลายบ่บุญฝรั่งเศสพี่น้อง บุญวันผีหลอกพี่น้องเอ้ยหลายคักกว่าแตกบ้านมวนบ่พี่น้อง หนาวก็บ่หนาวเด้จ้ะเด้อฝรั่งเศสยามแลงบ่หนาวมื้อนี้บ่หนาวเนี่ยคนหลายคักโคตรโคกแตงวัวแตงสร้างสุดยอดบ่พี่น้อง มีทุกรูปแบบ ออกหาขอขนมผีหลอกน้อยออกหาขอขนมพี่น้อง <laughs> มีเงินซื้อให้ไว้บ่หลายคักหลายเนี่ยโอ้เงินไหลรู้ป่ะปวดหัวบ่หนาวหลายปานใดเด้อพี่น้องบ่หนาวหลายปานใดเด้อค่ะเด้อเออนั่นล่ะหมู่บ้านน้อยๆเออคนหยังมาหลายก็ดอแท้ไหลไหลแม่พี่น้องจ๋า <laughs> คนไหลสอนคนโอ้เงินไหลกว่าแป้งโตหน้าผีหลอกพี่น้องเอ้ยน้อยๆแน่ๆแม่นหมดพี่น้องแต่งตัวผีหลอกจ้ะบุญบ้านเพิ่นบุญเมืองฝรั่งเศสพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย <laughs> ผีหลอกออกอาละวาดพี่น้องรอคิวหาของพี่น้องเอ้ยหาขอขนมผีหลอกหาขอขนมจ้ะย่างเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่เป็นอันอำเภอเด้จ้ะอำเภอดูเป็นตายไทยอันเป็นผีหลอกแล้วพี่น้อง <laughs> ผีหลอกเนี่ยเฮ็ดคือแฮงล่ะผีหลอกพี่น้องผีหลอกผีหลอก <laughs> โอ้กลุ่มผีหลอกจ้ะเออปวดหัวพี่น้องแฟนผีหลอก <laughs> หลายคักพี่น้อง <laughs> แต่สะออนผีหลอกบ่ผีหลอกออกอาละวาดจ้ะเว้ย <laughs> ต้องพี่น้องผีหลอกปวดหัว <laughs> เอ้ยเนาะผีหลอกหน่อยพี่น้อง <laughs> ล่ะผีหลอก <laughs> ผีหลอกหน่อยพี่น้อง <laughs> สอนคนพี่น้อง <laughs> ปันเอาบุญ เอาพี่น้องซ้ำนี่ละ <laughs> ที่เข้าไปบ้านหาข้าวหาน้ำกิน เออมาชมงานผีหลอกอยู่อำเภอพี่น้องจ้า เงินไหลว่ากันแต่งตัวก็เฮ็ดผีหลอกคือคือหาตามนี้โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเด้อนี่แหละวันฮาโลวีนของฝรั่งเศสก็เป็นประมาณนี้แหละจ้า ไปขอบคุณค่ะบ๊ายบายบายขอบคุณค่ะ <laughs> วันผีหลอกโบเบิ่งดูคนละ พวกเจ้าวางได หอยตกต้นเต็กเต้นอยู่พี่น้อง แต่นายบ่ฮาโลวีนของฝรั่งเศสจ้า โอ้ปวดโผ